ไฟเขียว ไฟแดง Brianna
Brianna.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะช่อง Brianna's Secret Club ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม โกโกวาเรซซิ่งชิง
iPhone 13 Pro Max ค่ะ
กติกามีอยู่ว่า
กติกานะคะเราจะเล่นทั้งหมด 3 รอบนะคะ ในแต่ละรอบนะคะ ก็จะมีของรางวัลไม่เหมือนกันนะคะ รอบแรกนะคะก็จะได้เงิน 500 บาทนี่นะคะ
โอ้
รอบที่ 2 นะคะก็จะได้ AirPods นะคะนี่ค่ะ และรอบสุดท้ายบรี iPhone 13 Pro Max นะคะ
โอ้โห
เครื่องจริงนะเนี่ยเดี๋ยวจับ
ไปก่อนนะคะ <laughs> อ๋อใช่ค่ะ
เฮ้ยแข่งก่อนแข่งก่อน
โอเค
และตอนนี้นะคะพี่ก็จะเป็นโกโกวานะคะ
ค่ะ
แล้วสกายเลอร์กับ Brianna ก็จะเป็นคนแข่ง
ใช่
พร้อมยังคะพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ เดี๋ยวด่านแรกนะคะ หนูกับสกายแล้วก็จะเดินไปหาโกโกวาพี่เคทค่ะ
พี่เคท ใช่ค่ะ พร้อมยังคะพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปจุดเริ่มต้นเลยครับ พร้อมไหมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไฟเขียว ไฟแดง ไฟเขียว ไฟแดง ไฟแดง ไฟเขียว ไฟแดง ไฟเขียว ไฟแดง และผู้ชนะในด่านแรกนั่นก็คือ Brianna ค่ะ
เย
รับ้เงินไปเลยนะคะ500 บาท
แต่ว่า หนูชนะแบบว่าแค่
อุ๊ยนิดเดียวอะ
นิดเดียวแบบว่าขาหนูนะคะ
ทำไมแล้วสกายเลอร์มานิดนึงอะ
ไปอย่างนี้ ใกล้มากเลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปด่านที่2กันเลยค่ะ ด่านที่2นะคะก็จะเป็นสกูตเตอร์ค่ะ พร้อมหรือยัง ไฟเขียว ไฟแดง Brianna
โอ้ my god ดูสิคะ หลุดเลยค่ะ
โอ้ เดี๋ยวข้าจะซื้อรองเท้าให้เจ้า ด่านที่2นะคะจบอย่างเร็วมาก ผู้ที่ได้ AirPods ก็คือ Skyler เดี๋ยวซื้อให้นะรองเท้า
ไม่เป็นไรหนูชนะด่านแรก
อ๋อโอเคเอา500ไปซื้อนะ
500ไปซื้อ
เดี๋ยวเราไปด่านสุดท้ายกันเลยค่ะ และด่านสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ รถ Lamborghini กับมอเตอร์ไซค์ค่ะพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นมันแรงมาก เครื่องยนต์แรงมาก
ใช่ค่ะ
จะเบรกกันไหวแล้วคะ
ได้สิคะ
โอเค พร้อม งั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ ไฟเขียว ไฟแดง ไฟเขียว ไฟแดง ไฟเขียว ไฟแดง ไฟแดง ไฟเขียว ไฟแดง ไฟเขียว ไฟแดง ไฟแดง ไฟเขียว โอเค Brianna ชนะ และผู้ชนะในรอบนี้นั้นก็คือ Brianna ค่ะ ได้ iPhone 13 Pro Max ไปเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ
โอ้ไม่เป็นไรนะสกายเลอร์
้ สกายได้ AirPods นะ
โอ้โห ดูนี่สิคะ
เป็นไงคะ
โอ้โห
ของใหม่เลยนะเนี่ย
ของใหม่รู้สึกแบบว่า smooth มากเลยฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลเย้หนูดีใจมากเลยค่ะที่ได้
แล้วก็อะไรนะ
iPhone แล้วก็500 บาทค่ะ
โอ้แต่สกายเลอร์ยังได้อะไรนะ
AirPods
ยังดี
ยังดีอยู่ ตอนนี้นะคะพวกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากให้พวกเราเล่นเกมอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ บ๊ายบาย